สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับผมก็จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะครับให้ลูกค้าดูนะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเรื่องราคายังไม่มาเลยครับขออุบราคาไว้ก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น 2.4 นะครับตัว Z Edition นะครับปี 2021 นะครับใหม่ๆเลยนะครับกระจังหน้าหมูป่าเงาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเรื่องราคาได้นะครับตัวนี้นะครับแม็กเมิกอะไรเรียบร้อยนะฮะนี่ให้ดูเลยใหม่จริงไหมรถป้ายขึ้นรอรถรอล้าง นะอันนี้คือรถรอล้างเก็บความสะอาดนะครับ คือรถเข้ามาสภาพนี้เลยนะครับ ลูกค้าเห็นไหมลูกค้าได้แบบหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ดูให้ดูสีรอบๆคัน นี่ครับสวยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ ตามหานะครับ ตัว cab Revo cab นะครับ ปีใหม่ๆสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้นะ ก็ทักมาทำเบอร์ผมได้เลยนะครับ รถของผมมาไวไปไวแน่นอนนะครับ อยู่ไม่นานนะครับ ให้ลูกค้าดูรอบๆคันเนี่ยครับ สีกิ๊บไหม กิ๊บมากนะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองดูทางด้านภายในรถดีกว่านะครับ แล้วก็ภายใน นะครับ เลขไมล์เป็นไงบ้าง นี่อันนี้คือสภาพไม่ได้ล้างนะ เดี๋ยวไปล้างทำสปาเบาะให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าหายห่วงได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ไมล์เลขไมล์อยู่ที่6เห็นไหม 6,744 กิโลนะครับ ไมล์ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับอันนี้มันอาจจะเปื้อนนิดนึงนะครับ แต่สภาพเดี๋ยวเราล้างเก็บความสะอาดเรียบร้อยแน่นอนนะครับ นี่ ถือว่าการใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับรถเรารับประกันนะครับ ผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน นี่ มาใหม่ๆนะครับก่อนลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขออุบราคาไว้ก่อนนะครับ เป็นราคาพิเศษแน่นอนนะครับแม็กใหม่ยางใหม่แน่นอนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวถ้าล้างเสร็จนะครับ เก็บรายละเอียดเสร็จอะไรแล้วเดี๋ยวผมถ่ายลงให้ดูอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ